บทที่ สองร้อยสี่สิบเอ็ด แผนพรสวรรค์บลูสตาร์พาวิลเลียน งั้นฉันจะเรียกคุณว่าพี่ดาซู เพื่อบอกความจริงกับคุณว่าฉันเคยเป็นช่างตีเหล็กที่น่าสงสารมาก่อน จนกระทั่งฉันได้เข้าร่วมบลูสตาร์พาวิลเลียนในไม่กี่วินาทีฉันได้กลายเป็น Seven Ring Soul Sage ฉันเชื่อว่าคุณสิ่งเดียวกันจะเกิดขึ้นกับลูกชายของฉันในอนาคต จริงหรือ น้ำเสียงของเจ้าดาซูสั่นเล็กน้อยเขานึกไม่ถึงว่าลูกชายของเขาจะกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งเช่นนี้ ลูกอายุเท่าไหร่ ซูซี่อายุแปดขวบในปีนี้ ระดับสิบตอนอายุแปดขวบดีมากจูจือเข้าร่วมบลูสตาร์พาวิลเลียนเราจะพัฒนาสมรรถภาพร่างกายของเขาก่อน แล้วจึงให้เขาดูดซับแหวนวิญญาณ นั่นยอดเยี่ยมจริงๆ เจ้าดาซูรีบขอบคุณเขา ฉันขอถามได้คุณยังมีผู้ควบคุมจิตวิญญาณในครอบครัวของคุณหรือไม่ ใช่จิตวิญญาณการต่อสู้ของภรรยาฉันคือเข็มปัก และพลังวิญญาณโดยกำเนิดของเธออยู่ในระดับที่หนึ่ง ฉันไม่มีพลังวิญญาณ ด้วยแสงวาบถุงผ้าธรรมดาก็ปรากฏขึ้นในมือของกำปั้นเหล็ก มียาอายุวัฒนะอยู่ในนั้นคุณนำมันกลับบ้านและปรุงอาหารทุกวัน ถ้าคุณกินมันเป็นเวลานานมันสามารถปรับปรุงสมรรถภาพทางกายของคุณได้ เจ้าดาซูโบกมือ สิ่งนี้มีค่าเกินไปฉันรับไม่ได้ คุณต้องยอมรับสิ่งนี้เพราะมันเป็นผลประโยชน์ของครอบครัวของบลูสตาร์พาวิลเลียนตอนนี้ซูซี่ได้เข้าร่วมบลูสตาร์พาวิลเลียนแล้ว ในที่สุดเจ้าดาซูก็ทนไม่ได้กับคำชักชวนของกำปั้นเหล็กและยอมรับในที่สุด ก่อนออกเดินทางกำปั้นเหล็กสั่ง โปรดอย่าบอกคนอื่นเกี่ยวกับการรับสมัครพลเรือนที่มีความสามารถในบลูสตาร์พาวิลเลียนและการที่ซูซี่เข้าร่วมบลูสตาร์พาวิลเลียนเพียงแจ้งให้ครอบครัวของคุณทราบเกี่ยวกับเรื่องนี้ ประโยคสุดท้ายน้ำเสียงของไอออนฟิสค่อนข้างจริงจัง โอเคไม่ต้องห่วงฉันจะไม่พูดอะไรทั้งนั้น จะมีวันหยุดสองวันในกลางและสิ้นเดือนของแต่ละเดือน และเราจะส่งเขากลับด้วยตนเองโปรดวางใจได้ เจ้าดาซูจากไปซูซี่จากไปพร้อมกับบริกรไอออนฟิสหยิบสมุดบันทึกของเขาออกมาและเริ่มลงทะเบียนข้อมูลของซูซี่ การรับสมัครอัจฉริยะสามัญได้รับคำสั่งจากมูแรนเมื่อไม่นานมานี้และดำเนินการทั้งหมดในสาขาภารกิจดำเนินมาจนถึงวันนี้และสาขาบลูสตาร์พาวิลเลียนไทแอนดูเฉิงที่ดูแลไอออนฟิสได้รับเพียงสองคนเท่านั้นเหตุผลสำหรับจำนวนน้อยประการแรกคือต้องการเฉพาะอัจฉริยะที่มีระดับพลังวิญญาณโดยกำเนิดขึ้นไปและประการที่สองมูรันได้รับคำสั่งไม่ให้เปิดเผยข้อมูลหากไม่มีข้อกำหนดที่เข้มงวดเช่นนี้เกณฑ์ของบลูสตาร์พาวิลเลียนจะถูกเจาะ วางปากกากำปั้นเหล็กถอนหายใจการสนทนากับเจ้าดาซูในตอนนี้เป็นเรื่องจริงในใจของเขา เขาเป็นคนแรกที่เข้าไปในบลูสตาร์พาวิลเลียนทั้งหมดและเขาติดตามมูรันตั้งแต่ต้นดูการพัฒนาของบลูสตาร์พาวิลเลียนทีละขั้นตอนจนถึงวันนี้ ไม่ใช่แค่ลังซิงพาวิลเลียนที่พัฒนาขึ้นกำปั้นเหล็กของเขายังเปลี่ยนจาก Soul Master ธรรมดาเป็น Soul Sage เจ็ดวงแหวนและก้าวเข้าสู่ตำแหน่ง Soul Master ระดับสูงการเปลี่ยนแปลงนี้มอบให้เขาโดยลังซิงพาวิลเลียน ทางด้านนี้บริกรนำเสาไปยังอาคารหลังเล็กหลังหนึ่งลักษณะของอาคารหลังเล็กดูสูงส่งและสง่างาม นี่คืออาคารหอพักคุณอาศัยอยู่ที่ชั้นหนึ่งอยู่กันสองคนในแต่ละห้องดังนั้นคุณยังมีเพื่อนร่วมห้อง ฉันจะอยู่ในที่แบบนั้นได้จริงๆเหรอน้ำเสียงของซูซี่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นใบหน้าของเขาแดงก่ำ แน่นอนฉันไม่ส่งคุณเข้าไปหนึ่งร้อยหนึ่งไปคนเดียว อืมขอบคุณนะพี่สาวซูซี่เดินเข้าไปในอาคารหลังเล็กเพียงลำพังทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้าเขาดูเหมือนไม่จริง สิ่งที่ดึงดูดสายตาคือห้องนั่งเล่นขนาดใหญ่การตกแต่งในห้องนั่งเล่นนั้นเหมือนกับเสาที่ฉันเห็นในสำนักงานตอนนี้หรูหราและงดงามมีประตูรอบห้องนั่งเล่นและเสาสามารถมองเห็นหนึ่งร้อยหนึ่งได้อย่างรวดเร็วเปิดประตูแล้วเดินเข้าไป ใครอย่าตีฉัน ที เอส คุณเพิ่งมาที่นี่สวัสดีฉันชื่อลินยูลินยูดูเหมือนนะว่าเขาอายุแปดหรือเก้าขวบ สวัสดีฉันชื่อเจ้าเสี่ยวจูเด็กๆคุ้นเคยได้ง่ายและในไม่ช้าทั้งสองก็คุยกัน ลินยูเข้าร่วมลังซิงพาวิลเลียนเมื่อครึ่งเดือนก่อนสถานการณ์ครอบครัวของพวกเขาคล้ายกันแต่แตกต่างกัน แม่ของลินยูเป็นปรมาจารย์วิญญาณอันดับหนึ่งที่ทำงานในโรงฝึกดนตรีในเมืองไทแอนโดในขณะที่พ่อของเขาเกิดมาพร้อมกับพลังวิญญาณระดับที่หนึ่งเท่านั้นและไม่มีเวลาฝึกฝนดังนั้นเขาจึงทำงานเป็นกุลีในคฤหาสน์ของเศรษฐี เนื่องจากแม่ของลิงยูมีครอบครัวแล้วเธอจึงเสียสละและทำงานของตัวเองในโรงฝึกดนตรีเท่านั้นอย่างไรก็ตามมีผู้ก่อกวนมากมายที่มองหาปัญหาอยู่ทุกที่ น่าเสียดายที่แม่ของลิงยูตกเป็นเป้าหมายของพวกอันธพาลสองสามคนที่มาที่เลฟางเพื่อสร้างปัญหาเธอถูกทุบตีจนเสียชีวิตไม่เพียงตกงานแต่ยังบาดเจ็บสาหัสอีกด้วย ในเวลานั้นลิงยูอายุเพียงหกขวบและเขาเพิ่งปลูกจิตวิญญาณการต่อสู้ของเขาได้ไม่นานลิงยูได้รับสืบทอดขลุ่ยหยก ดับเบิลยู ฮุนจากแม่ของเขาและพลังวิญญาณโดยกำเนิดของเขาถึงระดับเจ็ดอย่างไรก็ตามเนื่องจากแม่ของเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสครอบครัวจึงไม่มีเงินเพิ่มในการฝึกลิงยู พลังวิญญาณของลิงยูถึงระดับสิบเมื่ออายุแปดขวบและบังเอิญว่าสาขาของลังซิงพาวิลเลียนก่อตั้งขึ้นในเมืองไทแอนโดดังนั้นลิงยูจึงคว้าโอกาสที่จะเข้าสู่บลูสตาร์พาวิลเลียน ลิงยูยังไม่ได้รับแหวนวิญญาณวงแรกเพราะเขายังอยู่ในขั้นตอนขอองค์การพัฒนาสมรรถภาพร่างกายของเขา หลังจากอยู่ในลังซิงพาวิลเลียนเพียงหนึ่งวันซูซี่ก็ตกหลุมรักมัน เขาอาศัยอยู่ในห้องคู่ที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันและเป็นเตียงที่อบอุ่นที่สุดที่เขาเคยนอน สิ่งที่พวกเขากินคืออาหารอันโอชะจากภูเขาและทะเลเนื้อหนอนไหมน้ำแข็งผลไม้วิญญาณแห่งดินปลาทะเลใบเถาและอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงและดีต่อสุขภาพอื่นๆพวกเขาสวมเสื้อผ้าที่ทำจากเส้นด้ายไหมวิญญาณคุณต้องรู้ว่าเส้นด้ายไหมวิญญาณถูกใช้โดยขุนนางทั่วไปแต่ตอนนี้ลังซิงพาวิลเลียนใช้กับพวกเขา ในตอนเช้าของวันธรรมดาจะมีอาจารย์มาสอนความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับหอวู่ฮั่นและทำกายบริหาร พักเที่ยงสอนทักษะการต่อสู้ในตอนบ่ายและทำสมาธิหลังอาบน้ำยาในตอนเย็น ทุกวันเป็นสิ่งที่เติมเต็มอย่างมาก ในเวลาเดียวกันไม่มีใครจะออกเหรียญวิญญาณทองคำทุกวันเพื่ออุดหนุนการบริโภค ทั้งซูซี่และลิงยูไม่ได้ใช้เงินและตัดสินใจที่จะนำมันกลับบ้านในช่วงวันหยุดเพื่ออุดหนุนครอบครัวของพวกเขา สองเดือนต่อมาในที่สุดซูซี่และลิงยูก็บรรลุข้อกำหนดและสามารถดูดซับแหวนวิญญาณได้ หลังจากรออามาสองเดือนเต็มพวกเขากำลังจะกลายเป็นปรมาจารย์แหวนวิญญาณ และทั้งคู่ก็ตื่นเต้นมาก กำปั้นเหล็กเลือกแหวนวิญญาณเทียมของนกดนตรีอายุ สี่ร้อย ปีของลิงยูและทักษะวิญญาณที่เขามอบให้คือเสียงที่ทำให้ตาพร่า ซึ่งเป็นทักษะการควบคุมและเส้นทางการพัฒนาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับจิตวิญญาณการต่อสู้ขลุ่ยหยกของลิงยูคือระบบควบคุมและเป็นระบบควบคุมด้วยเสียงที่หายาก สิ่งที่มอบให้กับเสาคือวูฟเวอรีน สี่ร้อย ปีซึ่งเป็นวูฟเวอรีนสายพันธุ์กลายพันธุ์ที่แข็งแกร่งกว่ามาก เนื่องจากการสะสมของช่วงเวลานี้ทั้งสองคนถึงระดับที่ สิบสอง หลังจากดูดซับแหวนวิญญาณ ซึ่งเป็นการพัฒนาที่ยอดเยี่ยม ในสาขาอื่นๆของลังซิงพาวิลเลียนมีเด็กบางคนเช่นซูซี่และลิงยูพวกเขาได้รับการฝึกฝนจากลังซิงพาวิลเลียนและจะทำงานให้กับลังซิงพาวิลเลียนในอนาคตนี่คือแผนความสามารถของลังซิงพาวิลเลียนที่เสนอโดยมูรัน บางทีตั้งแต่วินาทีที่บลูสตาร์พาวิลเลียนตัดสินใจรับสมัครคนจำนวนมากบลูสตาร์พาวิลเลียนก็ไม่ใช่ร้านขายของอีกต่อไปแต่เป็นกลุ่ม ในวันนี้มูแรนกำลังค้นคว้าเกี่ยวกับอุปกรณ์สื่อสารในห้องวิจัย เมื่อมีคนแจ้งให้เซี่ยวหงเช่นและเมงหงเช่นไปเยี่ยม เมื่อได้ยินชื่อทั้งสองนี้มู่หอรานก็หัวเราะออกมาในที่สุดก็มาถึงที่นี่ ที่ชายทำไมคุณปู่ถึงขอให้เราส่งจดหมายถึงผู้อาวุโสมู่หอรัน พวกเขาคุ้นเคยกันไหม เหมิงหงเฉินถาม ฉันไม่รู้ เซียวหงเฉินส่ายหัว ฉันคิดว่าทัศนคติของคุณปู่แปลกมาก เขาขอให้เราเข้ากับมูรัน ทำไมคุณสนใจมากไปกันเถอะเข้าไป บทที่ สองร้อยสี่สิบสอง Mirror หงเช่น Letter ในห้องรับแขกเซี่ยวหงเช่นและเมงหงเช่นนั่งด้วยกันขณะที่มูแรนนั่งตรงข้ามพวกเขา เซี่ยวหงเช่นมองไปที่มูแรนรู้สึกอิจฉาในใจของเขาเขาอิจฉาพรสวรรค์และชื่อเสียงของมูแรนในฐานะอัจฉริยะในการฝึกฝน ดับเบิลยู ฮุนเขาอิจฉาความสามารถในการวิจัยของมูรันเขาสร้างเครื่องนำทางวิญญาณต่างๆได้อย่างง่ายดายและยังค้นคว้าเครื่องใช้วิญญาณและแหวนวิญญาณเทียม เมงหงเช่นมองไปที่มูแรนด้วยเธอมีความรู้สึกที่ไม่สามารถบรรยายได้ฝังอยู่ในใจของเธอเสมอแต่เธอก็รู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ ฉันทำอะไรให้คุณได้บ้าง จู่ๆมู่รันก็ขัดจังหวะความคิดของพวกเขา อาคุณปู่มีจดหมายถึงคุณ เมงฮงเช่นตบเซี่ยวฮงเช่นข้างๆเขาเซี่ยวฮงเช่นหยิบซองจดหมายออกมาจากคู่มือการจัดเก็บวิญญาณทันทีและส่งให้มูแรน มูรันมองดูซองจดหมายที่บอบบางและสวยงามในมือของเธอ และอดไม่ได้ที่จะนึกถึงเครื่องมือสื่อสารที่เธอใช้อยู่ เขาไม่ได้ตั้งใจจะดูแคลนจดหมายแต่วิธีการเขียนจดหมายและการบอกปากต่อปากค่อนข้างเก่าหรือล้าหลัง และความทันเวลาขององค์การส่งข้อมูลก็แย่เกินไป ระดับเทคโนโลยีของ Douluo Continent อาจไม่ล้ำสมัยแต่พลังของพวกมันก็คู่ควรกับวิธีการสื่อสารขั้นสูง ดูเหมือนว่าความเร็วขององค์การวิจัยเกี่ยวกับมูแรนจะถูกเร่งให้เร็วขึ้น หลังจากได้รับจดหมายแล้วมู่หอรานไม่ได้เปิดทันทีแต่เก็บมันไว้ ผู้อาวุโสมูแรนคุณไม่ต้องการเปิดหรือไม่ เมงฮงเช่นอดไม่ได้ที่จะถาม นี่คุณดูอยู่หรือผม มูแรนกล่าวด้วยรอยยิ้ม เมงฮงเช่นหุบปากทันทีความคิดเล็กๆน้อยๆของเขาถูกมองข้าม เมื่อเห็นสิ่งนี้เซี่ยวฮงเช่นถามทันที ซีเนียร์มูแรนคุณช่วยพาเราไปที่ลังซิงพาวิลเลียนได้ไหม ใช่ใช่แต่ข้างหน้าเท่านั้น ทั้งสองพยักหน้าเพื่อแสดงความเข้าใจ ร้านค้าด้านหน้ามีชีวิตชีวามากและมีสิ่งแปลกใหม่มากมายซึ่งทำให้พวกเขาสองคนอ้อยอิ่งและไม่กลับไปจนกว่าจะมืด หลังจากนั้นไม่นานการเพาะปลูกของเซี่ยวฮงเช่นและเมงฮงเช่นกำลังจะทะลุทะลวงและพวกเขาตัดสินใจซื้อแหวนวิญญาณเทียมจากลังซิงพาวิลเลียนทั้งสองไม่ได้ขาดแคลนเงินดังนั้นหากคุณต้องการซื้อให้ซื้ออันที่เหมาะสมที่สุด เมื่อมองหาสถานที่ที่ไม่มีใครรบกวนเธอมู่หอรานหยิบจดหมายออกมาและเปิดมันมันเป็นจดหมายจากจิงฮงเช่น หลังจากอ่านทุกคำอย่างระมัดระวังช่วงเวลาที่มูแรนปิดจดหมายชั้นน้ำแข็งแข็งและแตกเป็นผงอีกครั้ง ใบหน้าของมูรันเต็มไปด้วยรอยยิ้มแห่งชัยชนะและในที่สุดจิงฮงเช่นก็ตอบตกลง ในจดหมายจิงฮงเช่นได้อธิบายให้มูแรนฟังถึงสถานการณ์ปัจจุบันของซันมูนเอ็มไพร์โดยละเอียดรวมถึงชีวิตของผู้คนข่าวเกี่ยวกับราชวงศ์ระดับของเทคโนโลยีความแข็งแกร่งทางทหารของจักรวรรดิและความลับของเขารู้สามารถอธิบายได้ว่าเป็นความครอบคลุมที่ครอบคลุมด้วยข้อมูลจำนวนมากและไม่มีอะไรขาดหายไป แม้ว่ามูแรนจะเคยอยู่ในซันมูนเอ็มไพร์มาระยะหนึ่งแล้วแต่ถ้าเธอบอกว่าเธอเข้าใจเธอไม่เข้าใจจริงๆหลังจากอ่านจดหมายของจิงฮงเช่นในที่สุดมูแรนก็เข้าใจ อำนาจของจักรวรรดิสุริยันจันทรานั้นรวมศูนย์มากและมีปัญหาใหญ่ที่ระบบการจัดการเสียหายและล้าหลังอำนาจอันสูงส่งของจักรวรรดิสุริยันจันทรานั้นยิ่งใหญ่เกินไปอย่างรากลึกและไม่อาจสั่นคลอนได้แต่มันก็ยังเป็นเหล่าขุนนางอหังการที่ก่อให้เกิดความเสื่อมโทรม ความจริงแล้วจักรวรรดิสุริยันและจันทราของมูรันเจอมีความเย้ายวนใจมีสถานที่ไม่ดีหลายแห่งและที่ดีมากมายสิ่งที่ทำให้มูแรนประหลาดใจมากที่สุดคือความแข็งแกร่งทางทหารของจักรวรรดิซันมูน ไม่นับทหารและแม่ทัพเล็กๆเหล่านั้นแค่พูดถึงกองกำลังหลักกองทหารวิศววิญญาณหลายกองพันของจักรวรรดิสุริยันจันทรากลุ่มวิศวกรวิญญาณของจักรวรรดิสุริยันจันทรากลุ่มวิศวกรจิตวิญญาณไฟฟีนิกซ์และวิศวกรวิญญาณระดับราชาสัตว์ร้ายอีกหลายกองกลุ่มและอื่นๆพลังการต่อสู้ของแต่ละกองพันวิศวกรวิญญาณได้ถึงจุดสูงสุดแล้ว ในปัจจุบันอาณาจักรอีกสามแห่งที่เหลือมีเพียงกองทหาร Soul Master เท่านั้นไม่ใช่กองทหาร Soul Master บางทีทั้งสองกองพันอาจมีประสิทธิภาพการต่อสู้ที่ใกล้เคียงกันแต่ถ้าพวกเขาสู้กันจริงๆกองทหาร Soul Master ในระดับเดียวกันจะไม่ใช่อย่างแน่นอนสามารถเอาชนะกองทหารวิญญาณได้ สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับ Soul Master Corps คืออุปกรณ์นำทางวิญญาณขั้นสูงโดยอาศัยอุปกรณ์นำทางวิญญาณพวกเขาสามารถลดจำนวนผู้เสียชีวิตได้อย่างมากและในขณะเดียวกันความสามารถในการต่อสู้อย่างต่อเนื่องของพวกเขาก็แข็งแกร่งกว่ากองกำลังของ Soul Master Soul Master อาศัยพลังวิญญาณของเขาในการต่อสู้เมื่อพลังวิญญาณของเขาหมดลงในสนามรบเขาจะกลายเป็นเป้าหมายที่มีชีวิตสำหรับคู่ต่อสู้และไม่สามารถหลบหนีความตายได้ เมื่อพิจารณาถึงระดับเทคโนโลยีของจักรวรรดิสุริยันจันทราแล้วนับว่าล้ำหน้ากว่าจักรวรรดิหลักทั้งสามหลายพันปีพวกเขายังสร้างเครื่องมือวิญญาณของมนุษย์หากจักรวรรดิสุริยันจันทราสร้างกองทัพด้วยเครื่องมือวิญญาณของมนุษย์พวกมันจะอยู่ยงคงกระพันอย่างแน่นอนในสนามรบการแสดงตน สำหรับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่จิงฮงเช่นได้ยินมีเรื่องเกี่ยวกับความร่วมมือระหว่าง Holy Spirit เขาและ Sun Moon Empire ไม่มีหลักฐานที่แท้จริงมันเป็นเพียงการคาดเดาของจิงฮงเช่นอีกประเด็นหนึ่งคือจักรวรรดิสุริยันจันทราจะเปิดสงครามในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาและจิงฮงเช่นก็ไม่แน่ใจทั้งหมด หลังจากอ่านจดหมายของจิงฮงเช่นแล้วมูแรนไม่สามารถสงบสติอารมณ์ได้เป็นเวลานานดูเหมือนเขาจะเข้าใจว่าทำไมจักรวรรดิสุริยันจันทราถึงไม่กำหนดเป้าหมายเขาอย่างสมบูรณ์ ลังซิงพาวิลเลียนมีชื่อเสียงในด้านเครื่องใช้ไฟฟ้าแห่งวิญญาณและแหวนวิญญาณเทียมในหมู่พวกเขาเครื่องใช้ไฟฟ้าแห่งจิตวิญญาณที่มูรันประกาศต่อสาธารณชนนั้นเป็นเพียงสิ่งธรรมดาที่ใช้ในชีวิตของผู้คนเท่านั้นฟังก์ชันดังกล่าวจะทำให้ซันมูนเอ็มไพร์สนใจแต่นั่นไม่ใช่ความกลัว สำหรับแหวนวิญญาณเทียมนั้นผู้ควบคุมวิญญาณเป็นผู้ได้รับประโยชน์และอาณาจักรสุริยันจันทราให้ความสำคัญกับผู้ให้คำปรึกษาวิญญาณมากที่สุดผู้แนะนำวิญญาณไม่ได้มีความต้องการสูงสำหรับแหวนวิญญาณและจักรวรรดิสุริยันจันทรามีป่าอสูรวิญญาณของตัวเองดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องยากที่จะได้รับแหวนวิญญาณดังนั้นมูรันจึงตอบรับคำขอของจิงฮงเช่นเพื่อเปิดสาขาในลังซิงพาวิเลียนในซันมูนซิตี้ ธุรกิจของโซลอิเล็กทริกนั้นดีมากและแหวนวิญญาณเทียมก็เป็นที่รักของคนทั่วไปในซันมูนเอ็มไพร์แต่มีขุนนางไม่กี่คนมาเยี่ยม สองวันต่อมาจะมีการประชุมปกติอีกครั้งของแฮชเชิงพาวิเลียนและมูรันคิดว่าเขาต้องบอกสิ่งเหล่านี้บางอย่างกับสถาบัน ทุกอย่างต้องมีการเตรียมการล่วงหน้าไม่ว่าจักรวรรดิสุริยันจันทราจะเปิดสงครามหรือไม่ก็ตามมันได้พัฒนาอย่างแข็งแกร่งมาหลายปีแล้วเมื่อคนทั้งห้าสังเกตเห็นพวกเขาก็แซงหน้าอาณาจักรอื่นๆไปอย่างเงียบๆหากไม่ทำอะไรจริงๆสถานที่บางแห่งจะถูกทำลาย วันต่อมามูรันไปที่สถานศึกษาเพื่อหาผู้อาวุโสเอกวนผู้อาวุโสเอกวนอาศัยอยู่ในซีก็อตพาวิลเลียนถัดจากห้องเดิมของผู้อาวุโสมู วันนี้เป็นเรื่องยากที่ผู้อาวุโสซวนจะไม่ติดต่อธุรกิจอย่างเป็นทางการแต่จะดื่มไวน์และกินขาไก่ตามสบาย ผู้เฒ่าซวนขอแสดงความยินดีด้วยมูแรนทำความเคารพ แสดงความยินดีกับฉันเพื่ออะไรเสียงของผู้เฒ่าซวนไม่ชัดเจนเพราะเต็มปาก เฒ่าซวนอึ้งเจ้าหนูเจ้าต้องออกไปได้แล้วมูแรนพยักหน้าเมื่อไม่นานมานี้ผู้อาวุโสซวนซึ่งติดอยู่ที่ระดับ เก้าสิบแปด มาเป็นเวลานานในที่สุดก็สามารถทะลุทะลวงได้และการฝึกฝนของเขาถึงระดับ เก้าสิบเก้า หลังจากการตายของผู้อาวุโสมูในที่สุดชเรกก็มีขีดจำกัด douluo มันเพิ่งเกิดขึ้นที่มูรันคิดถึงเขาทางตอนเหนือสุดขีดในเวลานั้นดังนั้นเขาจึงมาที่นี่ในวันนี้เพื่อขอบคุณเขาระหว่างทาง วางเหยือกและขาไก่ผู้อาวุโสซวนหยิบผ้าขนหนูออกมาเช็ดมือและปากอย่างระมัดระวังและพูดขณะเช็ดว่าถ้าอย่างนั้นฉันก็ขอแสดงความยินดีกับคุณด้วยการฝึกฝนของคุณดีขึ้นอีกแล้วทำไมคุณฝึกฝนเร็วจัง เฮ้ความลับผู้อาวุโสซวนวันนี้ฉันเชิญคุณไปทานอาหารเย็น ผู้อาวุโสซวนเหลือบมองมู่หอรันไปกันเถอะ ในศาลาเล็กๆบนเกาะซีกอตผู้อาวุโสเอกวนและมูแรนกำลังรับประทานอาหารร่วมกันมีอาหารมากมายบนโต๊ะเช่นปลาออร่าทะเลลึกย่างถ่านชาเก๊กฮวยเย็นซุปก้านหญ้าหัวใจหยกและอื่นๆแม้แต่มูรันผู้มั่งคั่งมาตลอดรู้สึกว่าอาหารมื้อนี้แพงมาก ด้วยตารางอาหารเช่นนี้คนที่ไม่มีพื้นฐานการบ่มเพาะของคอนตราสามารถกินได้เพียงคำเดียวมิฉะนั้นเขาจะถูกครอบงำ จบบทนี้บทที่สองร้อยสี่สิบสามฮูโอยูเฮากลับมาขอบคุณตั๋วรายเดือน ผู้อาวุโสส่วนพูดขณะรับประทานอาหารบอกฉันสิคุณต้องการอะไรจากฉัน ตามคำกล่าวที่ว่าถ้าคุณไม่มีอะไรจะแสดงความสุภาพคุณสามารถข่มขืนหรือขโมยได้จู่ๆมู่หอรานก็สุภาพมากไม่ว่าคุณจะมองยังไงเธอกำลังขออะไรบางอย่าง มู่รันวางตะเกียบของเธอลงและทันใดนั้นก็พูดว่าผู้เฒ่าส่วนคุณเคยรู้จักความแข็งแกร่งทางทหารของจักรวรรดิสุริยันจันทราหรือไม่ ฮะผู้อาวุโสเอกวนไม่ตอบสนองเล็กน้อยและมูรันถามเขาว่ากองทหารของซันมูนเอ็มไพร์กำลังทำอะไรอยู่ เรื่องนี้กลุ่มตรวจสอบของชเรกได้สืบสวนอย่างลับๆและรู้เพียงว่าพวกเขาได้ระดมกองทัพวิศวกรวิญญาณจำนวนมากและไม่รู้เกี่ยวกับคนอื่นๆสถานะทางทหารของประเทศนั้นเป็นความลับระดับสูงอย่างแน่นอนและจะไม่เปิดเผยต่อผู้อื่นโดยง่าย มู่หอรานพยักหน้ากองพันของโซมาสเตอร์ในปัจจุบันหลายกองที่จักรวรรดิสุริยันจันทราเป็นเจ้าของนั้นทรงพลังมากเท่าที่ฉันรู้กองพันของโซมาสเตอร์ของทั้งสามจักรวรรดิไม่ใช่คู่ต่อสู้ของพวกเขา คุณหมายความว่าอย่างไร ผู้เฒ่าซวนไม่ต้องพูดถึงอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ เราต้องมีกองทัพวิศวกรวิญญาณในเมืองชเรก มูรันนี่เป็นเรื่องร้ายแรงมาก รู้แล้วฟังฉันก่อน มูรันมีเหตุผลเพียงพอที่จะเกลี้ยกล่อมผู้อาวุโสซวน ชเรกอะคาเดมี่เต็มไปด้วยปรมาจารย์วิญญาณที่ยอดเยี่ยม หากพวกเขาทุกคนรู้วิธีใช้เครื่องมือวิญญาณ พลังการต่อสู้ของพวกเขาจะแข็งแกร่งกว่าปรมาจารย์วิญญาณในคลาสเดียวกันในอาณาจักรสุริยันจันทราอย่างแน่นอน ดังนั้นชเรกจึงต้องใช้ข้อดีของมันมากกว่า ปล่อยให้พวกเขาไม่ได้ใช้งาน ในไม่ช้าการประชุมปกติของซีก็อตพาวิลเลียนก็จัดขึ้นและมูรันก็เสนอให้ฝึกฝนกองทัพวิศวกรวิญญาณอีกครั้ง ซึ่งทำให้เกิดความโกลาหล โชคดีที่มูรันได้รับการสนับสนุนจากผู้อาวุโสเอกวนใช่เขาเกลี้ยกล่อมเอลอเดอซวนและในที่สุดที่ประชุมก็ตัดสินใจสร้างกองทหารสามกองพัน กองพันหนึ่งอิงจากรถยนต์ไฟฟ้าวิญญาณ กองหนึ่งอิงตามปืนพกไฟฟ้าวิญญาณ และกองพันวิศวกรวิญญาณมีแผนจะมีคนห้าร้อยคนในแต่ละกองพันและจะเริ่มรับสมัครตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป หลังจากการรับสมัครการฝึกอบรมเกี่ยวกับการใช้เครื่องวิญญาณและผู้นำทางวิญญาณจะดำเนินการทันที เมื่อเห็นว่างานสำคัญเสร็จสิ้นแล้ว มู่รันก็รู้สึกโล่งใจขึ้นมาก การเกณฑ์กองทัพไม่ใช่เรื่องเล็ก ไม่ต้องพูดถึงว่าชเรกทำอย่างลับๆไม่มีข่าวกระจายในวงกว้างเป็นเพียงช่องทางเล็กๆในการแจ้งเตือน ในช่วงเวลานี้มูแรนยังรับผิดชอบหลายสิ่งหลายอย่าง เพราะเขาเป็นหัวหน้าของโซลอิเล็กทรอนพิสตอลคอร์ผู้นำของฮุนเดียนออโตโมบายคือเคียนดูโอดูโอและผู้นำคนสุดท้ายคือเซียนลิเนอร์ของกัปตันซูเปอร์ดูลูโอทั้งสามมีเพียงชเรกเท่านั้นที่มีวิธีการรักษานี้ วุ่งอยู่กับการสรรหาและฝึกอบรมเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วมูแรนมองไปที่วันและเห็นว่าฮูโอยูเฮาเด็กคนนั้นกำลังจะกลับมาในไม่ช้า ฮูโอยูเฮาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่ซันมูนรอยัลโซลเอนจิเนียริงอะคาเดมี่เป็นเวลาสามปีและตอนนี้ถึงเวลาบรรลุข้อตกลงเดิมแล้ว เมื่อมูแรนไปที่โรงเรียนในตอนเช้าเธอเห็นดีนยานชาโอเซ่รวมตัวกันที่ประตูโรงเรียนพร้อมกับเซี่ยวฮงเช่น เมงฮงเช่นและนักเรียนคนอื่นๆของซันมูนเอ็มไพร์โซลเอนจิเนียริงอะคาเดมี่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะไปส่งพวกเขาออกไปและนำฮูโอยูเฮาและคนอื่นๆกลับมา หนึ่งสัปดาห์ต่อมาเด็กชายตัวใหญ่รีบเข้าไปในร้านของลังซิงพาวิลเลียนและเดินตรงเข้ามา ฮูโอยูเฮามองไปที่บลูสตาร์พาวิลเลียนหลังจากห่างหายไปสามปีบลูสตาร์พาวิลเลียนก็เปลี่ยนไปมากการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุดคือพื้นที่เติบโตขึ้นมากและอย่างที่สองคือมีใบหน้าแปลกๆมากมาย โอ้เดี๋ยวก่อนแขกคนนี้คุณเข้าไปไม่ได้บริกรเป็นผู้มาใหม่และไม่รู้จักฮูโอยูเฮา เซียวฉินอยู่หาวก็มาจากบลูสตาร์พาวิลเลียนของเราเช่นกันแต่เขาไม่ได้กลับมาเป็นเวลาสามปีแล้วซิสเตอร์หงหัวหน้าทีมสังเกตเห็นสถานการณ์ที่นี่และรีบไป ฉันเสียใจ เสี่ยวฉินขอโทษทันที ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็รู้เอง ซิสเตอร์ฮงเป็นชายชราในบลูสตาร์พาวิลเลียนเธอรู้จักฮูโอยูเฮาและรู้เกี่ยวกับการจากไปของฮูโอยูเฮาเมื่อสามปีที่แล้วเธอไม่คาดคิดว่าจะกลับมาในวันนี้ ขอบคุณคุณหง ฮูโอยูเฮาทักทายอย่างสุภาพ ไปเถอะเจ้านายอยู่ที่สวนหลังบ้าน ฮูโอยูเฮาวิ่งหนีทันทีที่ได้ยินคำพูดนั้น มูแรนอยู่ในห้องวิจัยกำลังง่วนอยู่กับงานที่ทำอยู่ เปิดประตูมันคือฮูโอยูเฮา เจ้านาย น้ำเสียงของฮูโอยูเฮามีความสุขมาก ก็เข้ามาสิ มูแรนมองฮูโอยูเฮาอย่างคร่าวๆและบอกได้ว่าเขาเปลี่ยนไปมากไม่เพียงแต่เขาจะสูงขึ้นและร่างกายของเขาก็แข็งแรงขึ้น แต่ทัศนคติของเขาก็ดีมากเช่นกัน ทำไมคุณถึงมาหาฉันทันทีที่กลับมา คุณจะไปหาป้าของคุณไม่ใช่หรือ ฉันเพิ่งกลับมาจากสถาบันและฉันได้ส่งพิมพ์เขียวที่เหลือของผู้นำทางวิญญาณที่ฉันคัดลอกมาให้แล้ว ดี มูแรนยังมอบพิมพ์เขียวสำหรับเครื่องมือวิญญาณซึ่งเขาวิเคราะห์ด้วยการตรวจจับทางจิตฮูโอยูเฮาก็มีความสามารถนี้เช่นกัน ยังมีอีกสิ่งหนึ่งฮูโอยูเฮายกมือขวาขึ้นและมีแหวนซับไฟขนาดใหญ่ที่นิ้วชี้ขวาของเขา เส้นรูปดาวพราวหกเส้นส่องประกายบนพื้นผิวของซับไฟเปล่งประกายแวววาว สตาร์ซับไฟนี่เป็นสิ่งที่ดี แม้ว่ามันจะมีขนาดเท่าเล็บมือแต่ถ้ามันถูกสร้างเป็นคู่มือจิตวิญญาณแห่งการจัดเก็บ มันก็เพียงพอสำหรับเก็บสิ่งของสิบลูกบาศก์เมตร ฮูโอยูเฮายกมือขวาขึ้นในเวลานี้และบนวงแหวนซับไฟแสงดาวมีเส้นดาวหกเส้นกระจายออกพร้อมกัน และท่ามกลางแสงสีน้ำเงินที่กระพริบวัตถุสูงปรากฏต่อหน้าเขา นั่นอะไรนะมันคือมนุษย์เหล็กที่มีร่างกายเป็นสีเทาไอรอนเกรย์จากรูปลักษณ์ของมันมนุษย์โลหะคนนี้ดูดิบๆหน่อยความสูงประมาณเมตรแอลมันก็เป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์พื้นผิวสีเทาเหล็กไม่มีการตกแต่งที่สวยงามแต่เส้นสายบนตัวเครื่องนั้นเรียบมาก มูแรนตกตะลึงนี่คือหุ่นยนต์หรือนักรบหุ้มเกราะ ไม่เขาจำจดหมายของจิงฮงเช่งได้นี่เป็นเครื่องมือวิญญาณของมนุษย์ นี่คือเครื่องมือวิญญาณของมนุษย์ฮูโอยูเฮากล่าวคุณเอามันมาที่นี่ด้วยมือมูแรนล้อเล่นก่อนหน้านี้มิงเด้ฮอลถูกโจมตีโดยผู้คนจากลูเมนอนเซ็กและได้รับความเสียหายอย่างหนักต่อมาแวงยานช่วยฮูโอยูเฮาส่งข้อความบอกว่ายูเฮาอยู่ที่นั่นในเวลานั้นและได้รับสิ่งดีสิ่งดีและโชคดีที่ไม่พบแต่ไม่สามารถนำสิ่งต่างๆกลับมาได้ในขณะนี้ มู่รันที่ได้รับข่าวในตอนนั้นเพียงแค่มองดูและไม่ได้สนใจแต่ตอนนี้เขาจำมันได้อีกครั้ง หัวหน้าคุณเข้าใจฉันผิดจริงๆฉันทำสิ่งนี้ด้วยตัวเองแต่ฉันทำตามที่ฉันรับช่วงต่อ มูแรนมองไปที่ฮูโอยูเฮาดูเหมือนว่าคุณมีความก้าวหน้าอย่างมาก เมื่อเดินเข้าไปในเครื่องมือวิญญาณของมนุษย์มู่หอรานสังเกตอย่างระมัดระวังเครื่องนำทางวิญญาณรูปร่างมนุษย์นี้สูง สามเมตรห้า และความหนาของลำตัวมากกว่า หนึ่ง เมตร ฟังดูไม่เล็กแต่จริงๆแล้วมันเล็กมากสำหรับคู่มือวิญญาณที่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์ ดูเหมือนว่าฮูโอยูเฮาจะปรับปรุงให้ดีขึ้นนี่คือเครื่องมือวิญญาณคล้ายมนุษย์หุ้มเกราะขนาดใหญ่ที่ควบคุมโดยตัวมันเองแอละมันยังห่างไกลจากการควบคุมภายในที่แท้จริง เมื่อมองโดยรวมแล้วมูแรนประมาณการว่าจำนวนของวงกลมเวทมนต์หลักภายในควรอยู่ระหว่าง สามสิบห้า ถึง วงเวทหลักทั้งหมดใช้ไปกี่วง สามสิบสอง ปริมาณน้อยจังขวดนมเยอะด้วยใช่ไหม หัวหน้าวิสัยทัศน์ของคุณเลวร้ายจริงๆ จากนั้นฮูโอยูเฮาก็เริ่มสาธิตการทำงานของเครื่องมือวิญญาณมนุษย์ให้มูรันดู